1/2565 คณะสงฆ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ในวงเล็บสสส มูลนิธิสังฆะเพื่อสังคม และสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า สคล ขอมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรตินี้ ไว้เพื่อแสดงว่า นายเกษม นางทองเลื่อนภูชวี เป็นบุคคลต้นแบบควรแก่การยกย่องเชิดชู ที่มีจิตใจหนักแน่นในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้จัดงานบวชสร้างสุขต้นแบบ ยึดหลักพระธรรมวินัย แบบเรียบง่ายลดปัจจัยเสี่ยง ในการอุปสมบท พระไพบูลย์ธรรมวโร นามสกุลภูชวี เมื่อวันที่ 28 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ณ พัทธสีมาวัดดอนยานาง ตำบลดอนสมบูรณ์ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีเจ้าอธิการแดงปัญญาวโร วัดป่าชัยมงคลเป็นพระอุปัชฌาย์ ขอให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการจัดงานบวชสร้างสุข เจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นนิจเทอญ ให้ไว้ณวันที่ 28 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2565 พระครูจันทธรรมานุวัฒน์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ เภสัชกรสงกรานต์ ภาคโชคดี ผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า เอาบัดนี้มอบให้พ่อใหญ่เสมแม่ใหญ่ทูนเด้อ สาธุพร้อมกัน สาธุพร้อมกัน เอารับนำกัน รับนำกัน เอาบัดนี้ถือนำกัน เราถ่ายรูปภาพนิ่งบัดนี้ โอ้ย ได้รับเกียรติบัตรพร้อมเนาะ